สำหรับคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วไม่มีความรู้ด้านนี้เลย อยากให้ธุรกิจของคุณก้าวสู่โลกออนไลน์ หลักสูตรนี้จะทำให้ธุรกิจของคุณก้าวสู่โลกออนไลน์อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ด้วยการสอนแบบ step by step สอนเรื่องการใช้เครื่องมือบน Facebook ให้สอดคล้องกับธุรกิจของคุณโดยละเอียดค่ะ สำหรับหลักสูตรนี้เหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับผู้ที่มีธุรกิจอยู่แล้วนะคะ อยากให้ธุรกิจของคุณก้าวสู่โลกออนไลน์อย่างแท้จริง แต่ไม่รู้จัก Facebook เลย ทำไม่เป็นเลย หรือทำเป็นแต่ไม่รู้จักเครื่องมือ หลักสูตรนี้จะทำให้คุณรู้และสามารถนำเครื่องมือไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับเนื้อหาหลักสูตรนี้นะคะ จะสอนตั้งแต่การสมัคร การใช้เครื่องมือ การตั้งค่าสำหรับธุรกิจของคุณ การสร้างภาพและการสร้างคอนเทนต์ ทั้ง Facebook Profile และ Facebook Fanpage ค่ะ และการใช้ฟังก์ชันอื่น ๆ ที่สามารถเพิ่มยอดขายของธุรกิจของคุณได้ ค่ะ อยากเชิญชวนสำหรับผู้ที่มีธุรกิจอยู่แล้วนะคะ และสนใจให้ธุรกิจของคุณเติบโตบนโลกออนไลน์อย่าง Facebook นะคะ อยากแนะนำให้มาเรียนหลักสูตรนี้ค่ะ เพราะคุณจะได้มากกว่าคำว่าเบสิก